ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะ โขดศาลเจ้านะครับ ก็อยู่หลัง ร้านแสงทองซุปเปอร์สโตร์นะครับ ก็บรรยากาศก็ดีนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีก็อย่างที่ผ่านมาตะกี้นะ ทั้งห้องน้ำห้องท่าสะดวกด้วย แล้วก็สะอาดมากด้วยครับ กลิ่นหอมเชียวข้างในห้องน้ำนะ ก็ บริเวณก็ดีนะครับ พูดถึงก็มีศาลาใหญ่ตรงนู้นด้วย อันนี้ก็เป็นศาลาเล็ก เดี๋ยวเราไปดูศาลาใหญ่กันไหม
ครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ติดต่อกับพี่เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลตรงจุดนี้แล้วนะครับ ว่าผมจะมาขอทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นการรบกวนผู้ใดนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาพักแรมที่นี่นะครับ ซึ่งเขาก็มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะแต่ผมไม่ได้เอาไขควงวัดไฟมาเช็คไฟว่ามีไฟไหมก็ดีเหมือนกัน แต่กิจกรรมของผมวันนี้นะครับก็คือจะมาหุงข้าวโดยใช้เตาแก๊สแล้วก็ทอดไข่เจียวกินมื้อเที่ยงที่กลางสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับครับไปรับชมกันเลยครับ
อันนี้ก็ เป็นวัน
วันจันทร์ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นวันจันทร์อีกแล้วเนาะ เราจะมาหุงข้าวกันเนี่ย หุงข้าวแบบหม้อสนาม แบบที่เรา ชาวแคมป์ที่เขาต้องต้องทำกันก็คือเนี่ยเรามีข้าวสารนะนะ
ฝึกไว้
กับเรามีหม้อแล้วนะเตากงเตาแก๊สคือมีเทคนิคนะครับการหุงข้าวโดยใช้เตาแก๊สนะครับก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมนะครับก็นี่ครับ ข้าวแล้วก็นี่นะครับแล้วก็ เอามาเองนะครับจากบุรีรัมย์นะครับอืมเอามาจากเองบุรีรัมย์นะครับ เจ้าภาพบุรีรัมย์ก็เอามาให้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำให้ได้ข้อนิ้วเขาบอกให้ได้ข้อนิ้วนะตามโบราณ อ่ะแล้วก็ ซาวข้าวหน่อยแล้วกัน เพื่อความสะอาด ข้าวสารเราก็ได้มาจากบุรีรัมย์นะครับ ประเทศบุรีรัมย์ก็เขาก็ส่งมาให้โดย เอ่อเยาวโภชนานะครับ
คุณแม่เยาวชนา
<laughs> เยาวโภชนานะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราต้องเอา ทัพพีมาคนมันหน่อย
เพื่อไม่การติดหม้อแล้ว
ซึ่งผมก็เตรียมมาด้วยนะเนี่ย อ่ะตอนนี้มันก็กำลังเดือดแล้วนะครับเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปจนกว่าน้ำมันสิบก
วอซิดบก
เอ่อก็พยายามให้ข้าวมันแตก แตกด้วยครับอย่าให้มันจับเป็นก้อนนะครับ
แตกเม็ด
คนไปเรื่อยๆครับ คนไปคนไปตอนนี้ก็ยังใช้ไฟแรงอยู่นะ เอ๊ะมันต้องคนเร็วกว่านี้ไหม
คนไม่ให้มันติดเฉย
อ่ะ ก็ปิดฝาไปรอมันเดือดอีก
มันก็เหมือนข้าวต้มแหละ พี่ใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่า
ก็บอกข้อหนึ่งอะข้อนิ้ว
หัวไง
นะครับเดือดแล้วนะครับนี่ฮะฮะคนไปเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่ต้องคนเยอะก็ได้เนาะ
ไม่จำเป็นต้องคนเยอะ นิ้วอยู่ไหน
นะครับข้าวเริ่มแตกแล้วครับเริ่มแตกเม็ดนะครับ ฮะดูสิเห็นไหมข้าวเริ่มแตกเม็ดแล้วเนี่ย แต่แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆแล้วก็ยังใช้ไฟแรงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณอุ้ย ห้านาทีเอง ผ่านไปแค่ห้านาทีเองข้าวเราจะได้กินแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่า ต้องต้องดังไว้เขาเรียกว่าดังไว้บอกว่า
ทำให้มันละอุ
โอ้
ดัน
เขาบอกต้องคนไปเรื่อยๆ
ต่อไปเขาก็จะทำไฟอ่อนๆไงเพื่อให้ข้าวมันอะไรนะเขาอยาก
ดั้งไฟ
มันหมเออข้าวมันหุมให้มันหม
ข้าวมันหอ มันแห้งแล้วเนี่ย
อืม
ต้องรอแล้วละ
อ่าแล้วก็เบา หลอดเบาเบา
ลองดูไฟก่อน ขนาดไหนถึงเรียกว่าเบา อ่าแล้วเราก็ทำไฟอ่อนๆไว้นะครับ
อ่าแล้วก็ปิดไว้มันก็จะหก
ตั้งไฟอ่อนๆไว้
พี่แล้วก็ปิดไว้เลย
ปิดฝา แล้วเรามารอกันดูอีกที เอาละครับก็ สรุปว่าข้าวเราก็สุกแล้วนะครับแต่มันก็ยังแฉะๆอยู่นิดหน่อยนะแต่ข้าวก็
ให้มัน
เม็ดพองแต่เม็ดพองเลยอะพองเบลเลอร์เทอร์เลยเนี่ยอืม เนี่ยสุกแล้ว เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ต่อไปก็เป็นเมนูไข่เจียว ก็ step ต่อไปก็เราก็จะทำไข่เจียวนะครับ
เดี๋ยวเรา
ใส่นี่เลยเนาะ สุกนะครับเนี่ยสุก นะแล้วก็หม้อผม ไม่ติดเลย ไม่ติดหม้อเลย แต่ผสมกันไปหน่อยแล้วกันไข่เคยก็ผสมกันไปนะถ้าพีคุณเอาข้าวไหม
อืม
ฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่หรอคะ
ลดหุ่น
มันตีรถหุ่นยามเมื่อกี้เขายังเบิก
บ้าเหรอไม่มีข้าวเหนียวเอาเปิดก้อนหมู
อืม
อืม
เรียบร้อยครับข้าวสุก กินกับไข่เจียว ที่เรา คุ้นเคยแต่ว่า เรามาในสภาพที่ไม่คุ้นเคยนะ <laughs> นู่นนะครับนะเรามาที่สภาพที่ไม่คุ้นเคยแต่ไข่เจียวกับข้าวสวยก็เป็นสภาพที่คุ้นเคยปกติของเรา
เราคุ้นเคย
อืม ครับก็เราก็จะปิดคลิปกันแล้วนะครับตอนนี้ก็อิ่มสบายกันเต็มที่แล้วนะครับก็หุงข้าวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ไข่เจียวแล้วก็ได้กินดูสิพุงก็แลบออกมาด้วย <laughs> โอเคครับผม PHAKPHOOMTODAYch Channel แล้วก็จิราพร Channel ท้องฟ้า Channel ไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อยสิ <laughs> ปิดคลิป เออ